กราบสวัสดีวัยรุ่นนักสะสมมังงะสะสมหนังสือหรือสะสมอะไรที่คุณอยากจะสะสมก็แล้วแต่ <coughs> ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีของมาส่ง <laughs> มีของมาส่งนะครับ ก็ดูจากสภาพก็น่าจะดูออกได้ไม่ยากเท่าไหร่ มาจากมังงะคิ้วด้วยนะครับ เมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนเนี่ยผมได้ใช้ความเร็วของผมในการกด
ใกล้จะ 10 โมงแล้วนะ นี่คือเวลาแห่งสนามรบ
Blue Period ปกพิเศษเล่ม 3 พร้อมแฟ้ม
ประมาณถ้าเป็น 55นะ
และผมก็ได้มาวู้ฮู้แม่คือไอเราเนี่ยก็กดเข้าตะกร้าปุ๊บจ่ายปั๊บเลยนะ <laughs> กลัวไม่ได้ แล้วก็ได้นะ เพราะว่ารอบก่อนเนี่ยมีคนดราม่าไปเยอะนะครับสำหรับแฟนเช่านี่คือกดไม่ทันประมาณวิเดียวอะ <laughs> หรือเปล่านะ คือตอนนั้นเขาบอกว่าเว็บมันล่ม หลายๆคนก็กดกันไม่ทันนะ ก็ขอแสดงความเสียใจกันด้วยนะครับ ซึ่งก็มีพวกนักโกงราคาเอาไปปั่นราคากันเป็นพันสองพันโอ้ตายเว็บของรับพิมพ์มันก็บอกอยู่นะว่า295แต่พอของหมดเนี่ยราคามันเด้งกันเป็นพันเลยนะครับทุกคน ดีนะที่ผมซื้อทันถ้าซื้อไม่ทันคงไม่ไปตามหานั่นแหละเพราะว่าราคามันเกินจาก original ไปค่อนข้างเยอะเลย โอเค เราไม่พูดมากแล้ว <laughs> เราไม่พูดมากแล้วเรามาแกะกันเลยดีกว่า ขอเชิญกรรไกร กรรไกรกรรไกรกรรไกรโอเคกรรไกรมาละเยี่ยม เราต้องแกะระวังระวังนะครับ เหตุผลที่ว่าทำไมต้องแกะเบาๆเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยมีคนได้ไปไงมีคนสั่งแฟนเช่ามาแล้วประเด็นคือมันไม่ได้ใส่อะไรหุ้มมาเลยอะเข้าใจปะ และแบบมาใส่แบบยัดลงในกล่องอะไม่ได้มาแบบเป็นถุงโง่ๆแบบนี้นะคือเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับใช่ครับแฟ้มมันก็ยับไงของทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับมังงะเล่มหนึ่งแล้วก็มีทางด้านของปกพิเศษ Blue Period เล่ม3นะครับเราขอบอกกันตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันมีคนที่สงสัยนะครับว่าทำไมของได้ของมาไม่ครบหรือเปล่าในปกพิเศษก็ได้มากับมังงะแล้วปกปกติอยู่ไหนก็คือเขาปกติปกปกติอยู่ด้านในครับเพราะว่ามันซ้อนกับปกพิเศษอยู่ซึ่งไอเนี้ยผมไม่ได้จะกะเอาไปขายต่ออย่างแน่ๆครับเพราะว่าผมชอบเก็บผมชอบ Blue Period ด้วยคือชอบมากๆเลยไม่คิดจะขายต่อแน่นอนถึงแม้ว่าผมจะขายต่อแต่ผมก็ไม่เอาไปโกงราคาหรอกนะ โอเคเราจะมาแกะทางด้านของตัวเล่มพิเศษกันเลยนะครับกว่าจะแกะซีลให้ขาดได้ค่อนข้างยุ่งยากหน่อยนะครับเพราะว่าซีลของไอ้ลักพิมพ์เนี่ยคือมันซีลมาดีเกินแล้วคือมันติดหนังสือเราต้องแกะอย่างระมัดระวังนะไม่งั้นหนังสือจะมีชำรุดนะครับโอเคเราจะมาเปิดกันนะครับเห็นไหมคือนี่ถ้าใครที่สงสัยนะครับตรงนี้จะมี2ปกเห็นไหมก็จะมีปกปกตินะครับกับปกพิเศษซึ่งไอ้ปกพิเศษนี้ก็ได้มาแค่ปกจริงๆนะครับก็เอาจริงอ่ะนะผมจะไปหาซื้อเล่ม3แยกแหละซึ่งจะเก็บปกเล่ม3ไว้ซึ่งจะมี เล่ม3ที่ใส่ปกปกติกับเล่ม3ที่ใส่ปกพิเศษโอเคแบบนี้จะถือว่าโอเคมากเลยครับแต่ประเด็นคือมัน <laughs> ซ้อนมา2อันแบบนี้ดิใช่ปะมันซ้อนมา2อันแบบนี้เรามาดูปกเล่ม3กันหน่อยนะครับปกเล่ม3ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเป็นรูปของ ลืมชื่อมันแล้วมันเป็นตัวที่แบบเหมือนจะประกอบแต่ก็ไม่ประกอบเท่าไหร่มันอารมณ์แบบกูอยากวาดรูปกูจะวาดรูปอย่ามายุ่งกูอะไรประมาณนี้อ่ะเรามาดูทางด้านของแฟ้ม Blue Period นะครับโอ้ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเขียนว่าบูกูจะกลับด้านทำไมวะเขียนว่า Blue Period นะครับ Blue Period อ่ะแล้วก็มีทางด้านของอ่ะด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ก็เห็นแล้วแหละนะสีค่อนข้างสวยนะครับแยกส่วนออกมาทั้งหมดก็จะได้ประมาณนี้นะครับราคา295 บาทสำหรับใครที่ซื้อสั่งซื้อไม่ทันเนี่ยผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับคุณไปเก็บปกติก็ได้ ถ้ามันยากเกินคือราคามันเด้งไปเป็นพันคุณเอาไปกินข้าวหรือว่าไปซื้อ figure หรือซื้ออย่างอื่นดีกว่าที่คุณอยากจะได้ที่มันราคาแบบตรงตัวไม่ใช่ราคาแบบโดดไปขนาดเนี้ยอันนี้ผมแค่แนะนำนะไม่ได้บังคับทุกคนหรอกแต่เป็นไปได้ก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อหรอกถ้าคุณซื้อไม่ได้เพราะตามจริงอ่ะที่มันผิดอ่ะมันไม่ได้ผิดแค่คนโกงราคาเว้ยมันผิดเพราะสำนักพิมพ์อ่ะสำนักพิมพ์พิมพ์มาแค่จำนวนแบบนี้ทำเว็บแบบนี้ทำจำนวนแค่นี้แล้วพอคนลุมซื้อกันของมันหมดก็ไม่แปลกหรอกครับที่จะมีพวกพ่อค้าโกงราคากันนะครับที่มันเหี้ยกว่านั้นก็คือ มันมี จากร้านเลยตรงร้านมังงะขายมังงะเลยเขาไม่ขายในร้านแต่เขาเอามาขายลงเว็บหรือว่าลงเพจหรือว่าลงกลุ่มหรืออะไรสักอย่างลง Shopee แบบแยกในราคาที่ไม่ใช่ราคาปกซะด้วยสิ เนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่และจะมีคนบางส่วนนะครับไปรอต่อคิวที่อนิเมะนะครับเพื่อซื้อตัวปกพิเศษของลักพิมพ์นี้เขาก็ซื้อไม่ทันกันนะก็ถือว่า น่าเสียดายเอาจริงๆอุตส่าห์สละเวลานู่นนี่นั่นสละเวลาทำงานสละเวลาเรียนไปที่อนิเมะเพื่อไปซื้อ Blue Period เล่ม3ปกพิเศษแต่เขาก็ไปซื้อไม่ทันนะก็ <laughs> ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับที่คุณกดไม่ทันถึงแม้ว่าไปต่อคิวแล้วก็ไม่ทันนะ ก็ช่วงนี้ก็หาดูในกลุ่มได้นะครับในกลุ่มเริ่มมีคนขายราคาปกติแล้วนะครับพอเขารู้สึกว่า น่าจะแบบสงสารคนที่เขาอยากจะเก็บจริงๆอะไรประมาณนี้ก็ไปหาได้นะครับอาจจะมีราคาเกินกว่าปกมาแค่100-200อันนี้ก็น่าจะไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่แต่ถ้ามันราคาไปถึงพันแล้วผมว่าคุณควรจะพอดีกว่านะครับสำหรับปกพิเศษอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะรู้ว่าคุณอยากจะสะสมแต่คือเนื้อหาด้านในมันก็เหมือนกันนั่นแหละถูกป่ะ อย่าลืมกดซับช่องงูๆให้ผมด้วย <laughs> โอเคครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ